กินเหล้าห้าร้อยอ่ะ
ห้าร้อยนะ
สรุปแล้วห้าร้อย
เออสรุปแล้วห้าร้อยเมื่อกี้เมื่อกี้บอกห้าพันไม่เอาใหม่นะ
เมื่อกี้มันบอกเกินนะ
เกินไป เอาเรื่องจริงนี่ นี่ทนายมาแล้วทนายก็อุตส่าห์เดินทางมาจาก
เมื่อกี้มันบอกเกินไปห้าร้อยแค่นั้น
ไทยเชียงใหม่นะ ห้าร้อยนะทะเลาะกัน อืม
ยืมเงินแค่กินเหล้าห้าร้อยแค่นั้นแหละ
คือเราก็รับว่าเราได้ทำจริงนะใช่ไหมได้ทำจริงใช่ไหม
ทะเลาะกันแล้วทำไงต่อ เอาพูดดิ
ครับจับจับมีดมาแทงสองจุด
ได้เราได้ทำจริงนะ
จับมีดมาแทงสองจึ๊ก ตรงไหนบ้าง
ตรงนี้แล้วก็นี่ครับ
อ่า ตรงแถวใต้นี้ใต้ราวนมกับแขน
ครับ
สองครั้งอ่าแล้วมีดเสร็จแล้วทำไง
นี่เสร็จแล้วแทงเสร็จแล้วไปล้าง
แทงเสร็จแล้วเอาไปล้าง
ล้าง ล้างแล้วเอามาเก็บ
ล้างแล้วมาเก็บ อ่า แล้วก็พอผู้เสียชีวิตมีผู้มาพบเห็นแจ้งตำรวจไปตำรวจไปแล้วเราก็เชิญตัวเรามา ที่สพแม่แตง
ครับ
ถูกไหม
ถูก
อ่าก็ต่อมาก็ให้การกับตำรวจว่า เป็นผู้ใช้มีดแทง ก็เดี๋ยวจะขอให้พาไปชี้จุดนะ ที่เกิดเหตุ
ได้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 ที่ที่บ้านนะ
นะ ที่บ้านแล้วก็ที่ที่วางมีดเอ่อที่เอามีดไปไปเก็บอ่ะนะไปเอามาจากตรงไหน
มีดมีดอยู่ไหนครับผมมีด
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปด้วย เออ เดี๋ยวไปด้วย
ครับ
นะเอามาจากตรงไหนเอาไปแทงเสีย
เออไม่ไม่เอาเอามาจากโรงครัว
อ่า มาจากโรงครัวนะเสร็จแล้วก็เราก็ไปเก็บที่โรงครัว
โรงครัวหลัง โรงครัวหลังบ้าน
อ่า มีดนี่ปกติใช้ทำอะไร
ถ้าลาบ
ลาบอ่าทำจิ้นอะไร
สินควาย
จิ้นควายจิ้นอะไรอีก
งัวเนี่ย
วัว อ่าทำลาบเก่งใช่ไหมอ่าทำลาบเก่งเขาบอกทำลาบเก่งเอามีอะไรจะพูดกับพี่ทนายอีก
เอาไม่มีแล้วครับ
ไม่มีนะ
ครับผม
เพราะว่าเราเราก็ได้อย่างที่ท่านที่ได้ตอบว่าได้เราได้ทำจริงใช่ไหมเราได้ทำจริงได้แทงจริง คือเราก็รับตามที่เราได้กระทำไปใช่ไหม
เดี๋ยววันจะขอท่านนายพาร่วมไปทำที่เกิดเหตุประกอบคำสารภาพไหมถ่ายรูปอะไร
ได้ครับไป
โอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมรถเลย